สวัสดีค่ะแอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เทิงเวทีกับน้องๆเซตดาวลุงนะคะ พี่ปอกำลังเรียกประชุมน้องๆเนาะเมื่อกี้แอนไปอ่านคอมเมนต์ให้ใบเออฟังแป๊บเดียวคนดูเยอะมาก แล้วก็คอมเมนต์เยอะมาก ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องนะคะน้องใบเออดีใจหลายเนาะพี่น้อง
แตกต่างกันครับพี่น้อง แตกต่างกันบอ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เก่ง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 แล้วเก่งเก่งแล้ว
แม่เนี่ยปีบอ
สู้ๆทุกคนนะเป็นกำลังใจให้นะ
แม่สวยกว่าตอนนี้เลยดี
เซตดาวลุงเนาะพี่น้องพี่พี่ปอกำลังเรียกน้องๆขึ้นมาคุยทั้งเวทีเนาะกะจิแนะนำหนุ่นนี่นันวันนี้พบพี่ปอ เป็นทางการวันแรกเนาะ
ฝากในเด้อครับพ่อแม่แม่
เออ
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุ
อืม
อันนี้คลิปเดือนบ่นี่
ทุกนะครับผมฝากพวกเฮาในเด้อครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แกงปลาดุกอุย
แกงป่าดุกอุยอันนี้น้องอาจูนะคะ อันนี้ซันเดย์นะคะ อันนี้ เปียวครับ อันนี้ขวัญนะคะ อันนี้โกด
ผมครับผม ปุ๊บครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจซอยซอยซอยเป็นกำลังแรงใจซอยเสี้ยน้องๆนะเด้อพี่น้อง ทุกกำลังใจมีความหมายที่สำคัญมากๆนะคะ
คลิปแรกของพี่แอนนี่
คลิปที่สองคลิปเมื่อกี้ถ่ายไปเออ
ส่วนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเต็มใจ
ลองไปเลยลองไปเลย
จะไม่แพ้แม้นิดเดียว
ลงคลิปเด้อลงคลิปเด้อ
และหนทางเดียวและหนทางเดียว มีหลายทาง หลายทาง
ตาดโคตรส่วนตัวเลยพี่น้อง
เดียว เจ้าเดียว เพียงใด เจ้าผู้เดียว จนหาย ที่บ่แน่ สมความแพ้
สมความแพง เออ
สมความแพงเอ้ย โอ้ย นั่นนะ นั่นนะ
น้องต้องบริหารผ่านการติวเลย ไม่ต้องติว
ตอนอื่นอีกก่อน
ติวอีกเด้อนี่เด้อ
เพลงตาติวมากนี่เนี่ยเราหลงมันอยู่ด้วย
ขึ้นว่าตั้งไหนก็ว่าหันขึ้นที่แรกว่าไหนก็
เตรียมใจพร้อมหรือยังจะรัก
เตรียมใจพร้อมหรือยังจะรักพี่
คนลุกเลยแม่
สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเต็มใจ
คุณแม่
อยากอย่างไร จะไม่แค่แม้ นิดเดี หนทางเดียวมีหลายทาง ตัดทุกทางอ้ายบ่เกี่ยว เจ้าผู้เดียว ที่เลี้ยงได้ สิจนให้
ท้ายระบบภาพยนตร์ตัวนี้ฮะเอ้ย
ที่บ่แนง สมความแพง เออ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 ต้อง
ที่ไหน
ต้องมีลูกเล่น เออต้องไปฝึกต้องไปฝึกแล้วแม่ฝึกสิ่งนี้ลองได้เลย ครั้งแรกที่พี่น้องแม่ปีเขาก็เห็นคนนั้นเป็น ต้องไปฝึกต้องไปฝึกนะลูก
บ่แม่นมีแมงอยู่บ่ก็เลยอยาก
แม่ได้รับเกินหมอลำเพิ่น
เกินแม่ละเบิงส่งปกติน่ะล้ำล้ำสู่หมู่ฟังล้ำม้วนมวน
แม่แล้วลองมาฟัง
พี่เป่าอยู่ทางนี้บ่เห็นบ่เห็นชัดบ่
เออลองให้ฟังเยอะทั้งหลายได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าน้องต้องฝึกไอ้ต้องฝึกอีก ต้อง ฝึกร้องไปเป็นกำลังใจให้ลูกๆที่ปลาลูกคอกหน่อยสาวสาวปลาลูกคอก ได้เกียรติขอบคุณค่ะ
แม่ ซื้อเลขแล้ว
เรียกว่าอะไร
คือห้าสามแต่
ที่หายอะพูดอะไรที่หายว่าไง
หาสามไม่ได้ซื้อ
มันมันมันอินไงเขาฟังแล้วมันอินไง
แบบอารมณ์เพลงแบบ
ซื้อซื้อก็หนึ่งหาหาแล้วก็หาหาสามหนึ่งหาสามไม่ได้เอา
กลับก่อน
อิน
เออ ตอนเลขออกกรีดกับของมาจะของคือ แต่ไปเบิ่งได้บิน ของลึกเอา แต่ก็ได้ผู้หญิงนะตอนสิบเอ็ดโมงสิบบาท ซื้อถิ่นในมือเนาะ
อย่าลืมหาทานอ่ะน้ำเด้อ แบม
อาน้อยก็ออกดีดี
พูดใจดี
อาน้อยก็ออกดี
ตั้งใจดีอยู่
ยังสอนลูกสายเรา
ไม่หรอกมันก็ไปตาม step มันแหละไม่มีใครโหดหรอกเนาะเขาเขานี่เขาก็อยากให้เราได้นั่นแหละ
เริ่มแบบนี้
แม่บางที
เริ่มแบบก่อน
เบิ่งแบบเบิ่งแบบน้ำตาคอตั้งแต่เศร้าอยู่
เอาข้ออีหยัง
เพื่อนที่หาย เพื่อนอินมาสั่น
หรือว่าอินมาอย่างคะ
แม่ก็ลองแบบอุ้ย
inner
แม่ได้เบิ่งไอ้นึกเต้นเมื่อวันนี้ไอ้นึกแป้งหลังปิ้ว
เออ
แม่อะไรเปีย
ผู้ใดอยู่บ้านก็เมื่อตัว
อืม
คันฝากกันย่างเมื่อก่อน
เอ
หลาย
ย่างกลับก่อนเลย
อืม
ย่างไปโลด
จบ
ร่างกาย
ขยันบ่ได้ ถ้าร้องไปคิดว่าจะห้องร้องได้น้อยร้องได้ใจ แล้วเมื่อเราออกเสียงก็ได้ใจเพราะเราอ่านเด้
แม่
เวลาเปล่งเสียงกับเราคิดมันบ่ได้คือกันเด้คิดว่าจะของคือร้องม่วนคักร้องมาอยู่ว่า
วิอะไรอ่ะ
หมอนี่ได้
มันบ่แม่นมันบ่แม่นบ่แม่นบ่มันอาจจะไหลจะหยังมันบ่แม่
ลายเซ็นนี่ได้นะ
อะไรอ่ะข้างหลังอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
รักเขาเรียกว่ารัก
บักฮุงรัก
รักนะ
มันแปลว่ารัก
ค่ะ
รักบางหง
แอนถามน้องอยู่ว่าอั่น
รักบักฮุง
เวลาซ้อมนี่เคยมีอายบ่ถามน้องก็เลยว่าบ่บ่อายกะกะมีร้องๆอยู่จั่งซี้มันบ่ต้องอายเนาะแม่เนาะมันฮ้องออกมาโลดเนาะบอมเลยว่าแบมบ่อายนะสี่ห้องได้ยินเบิดว่าซั่นบอมว่า
มันแปลว่ารักค่ะ
ก็อายอยู่แต่ว่า เวลาหนูเข้าห้องน้ำโลกทั้งใบมันจะเป็นของหนูผู้เดียว
เออ
รอในห้องน้ำบอกแต่ว่าเราบอกสอบในห้องน้ำนี่เสียงมันกล่องดีดีเนาะคือจะของห้องมวนนี่แหละ
อันนี้คือกันละเนี่ยกันอยู่เฮือนนี่แม่บ่ทนแต่ปวดหัวน้ำลองมวนก็ยัง
<laughs>
ที่ในห้องน้ำลองมวนมวน
เนียน
เสียงมันก้องเด้เนาะ
เวลาหนูอยู่บ้านหนูนี่นะหนูคันหนูอาบน้ำต่ำกว่าชั่วโมงอดเครื่องชั่วโมงนี่บ่แม่นหนูแล้วหนูขอเวลาเลยครึ่งชั่วโมงเวลาอาบน้ำทุสบู่นั่นห้านาทีที่เหลือ
จักเพลงบัดนี้
ร้องเพลง
ร้องเพลงที่เหลือร้องเพลง แล้วก็ฟ้อนผู้เดียวค่ะ
อ๋อไม่เงี้ยปอออกได้บ่ล่ะจานไม่เงี้ยปอออกได้บ่เอา
เอาลางเทื่อก็แบบ
ไอ้นี่ต้อง เอาโทรศัพท์ไปเปิดเพลงในห้องน้ำฟังเพลงแล้วก็จะอาบน้ำแล้วเขาก็จมแบบนี้
แม่น
ว่าเดี๋ยวเป็นจักเทีย
บ่เคยเอาโทรศัพท์เข้าไปเพราะว่าเจ้าของร้องม่วนที่สุดในโลกของเจ้าของ
โอ๊ย ไม่บางทีเขาหลอกก็ต้นฉบับไปพอมันมันดูแบบอุ้ยเหมือนเสียงกูเหมือนเขา
บ่แม่นหยัง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือแม่ว่า
บ่แม่นหยังพี่เอฟ
เป็นว่าแหละคือแต่เสียงเขาหลอกคือเขานี่ไหม
เอาเธอกระถอยให้แล้วเท้าหนึ่ง
ที่จริงนั่นที่หนูบ่เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำเพราะว่าโทรศัพท์หนูตกน้ำห่างเมื่อสุเครื่อง เครื่องสุดท้ายที่ตกน้ำคือว่าตกน้ำหมอปลาแดก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ย้ำให้บีดก่อน
ที่เขาตกเลยมากๆแล้วก็จะมากินมาม่าจะเห็นโทรศัพท์เลยเนาะ
อ้าวพี่น้องนี่ล่ะคลิปนี้แอนก็พามาเบิ่งน้องๆนะคะ เบิ่งน้องๆที่มาดาวรุ่งเนาะแม่ปีก็มาติวน้องๆร้องเพลงนะพี่น้อง
หนูก็หิวด้วยแม่
ตอนนี้ครูปล่อยเลิกแล้วนะคะพรุ่งนี้ครูนัดห้าโมงสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องคลิปนี้แอนก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ฮะ
เอานี่แม่ไปดีนะ ไม่ได้ไปเลย
หนูก็เงิน
สวยไหม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์กำลังใจดีๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปแอนนำเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ยายเฉลียว